ช่วงแรกๆปัญหาเจอเต็มๆเลยน้ำไม่พอน้ำไม่พอนี่แทบจะทะเลาะกันทุกวันแล้วปัญหาเขามีจริงเราต้องหาทางแก้ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ครัวเรือนได้รับประโยชน์เต็มๆนะครับถ้าน้ำเกษตรน้ำอุปโภคบริโภคมันรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ทำให้มันดีได้นี่เราก็ภูมิใจ สวัสดีครับผมจอวะ แครจีครับเป็นชาวปปกยอบ้านโป่งลึก-บางกลอยอยู่ที่นี่ตลอดตั้งแต่เกิดเรียนก็เรียนที่นี่ ถ้าภาพที่เปรียบเทียบก็คือมันคนละอย่างกันเลยครับคือตอนนั้นตอนเด็กจะไปอยู่ของแต่ละบ้านเนี่ยไม่มีอาชีพเกษตรไม่มีงานทำหารายได้ลำบากบางคนที่ว่ามีแปลงที่ดินที่อุทยานเขาจัดให้แต่ว่าเขาไม่มีต้นทุนเขาไม่มีวิธีการที่ว่าจะใช้ประโยชน์ที่ดินเขาเคยทำแบบเดิมๆก็คือไร่ข้าวทำซ้ำๆครับข้าวจะไม่งามทำให้ไม่มีข้าวกินตังที่จะซื้อข้าวก็ยังหาไม่ได้ ไปเรียนอยู่มสองพอไปไม่รอดก็คือเลิกออกไปทำงานข้างนอกก่อสร้างแล้วก็งานปูนส่งกลับมาทำบ้านส่วนหนึ่งแล้วก็ใช้จ่ายในที่ไปอยู่ข้างล่างส่วนหนึ่งก็หมดไม่พอใช้อยู่ดี พอดีช่วงจังหวะหนึ่งที่ว่าปิดทองเข้ามาปีห้าห้าเขาก็หาคนในหมู่บ้านช่วยประสานงานช่วยงานปิดทองนะครับทุกอย่างแล้วก็เอ๊ะถ้าเขาช่วยชาวบ้านแล้วก็ช่วยเขาด้วยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าจะมาพัฒนาเรื่องของอาชีพเรื่องของคุณภาพชีวิตของชาวบ้านให้มันดีขึ้นเราไม่ได้จะเห็นสภาพแปลงที่ว่ามันรกๆร้างๆอะไรเงี้ยขาดน้ำอะไรเงี้ยเขาว่าจะทำเรื่องน้ำให้เรื่องของเกษตรให้ทุกๆบ้านต้องมีกินอะไรเงี้ยแล้วก็มาตรงกับจุดที่เราคิดแล้วก็เข้าร่วมด้วยเลยเรียกชาวบ้านมาประชาคมลงคะแนนกันเลยว่าต้องการอะไรมากที่สุดหยดเม็ดข้าวโพดใส่กระปุก มันจะมีดินน้ำสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้ครับหกมิติชาวบ้านหยดมากสุดก็คือเรื่องน้ำเราก็ค้นหาเรื่องน้ำเป็นหลักไปค้นหาไปเดินสำรวจห้วยมั่งอะไรมั่งสิบสี่กิโลมันระยะทางกับต้นทุนมันเป็นไปไม่ได้มันค่าเฮดค่าอะไรพวกนี้มันมาส่งการละน้ำจากห้วยเหมือนประปาภูเขาอะไรเงี้ยแต่มันทำไม่ได้เป็นเป็นโซลาร์เซลล์สูบเข้าสระผลิตน้ำได้ไม่พอมันจะผลิตน้ำตามแสงถ้าแสงไม่มีมันก็ไม่สูบเลยชาวบ้านเขาบ่นกันว่าเออน้ำไม่พอใช้ไม่พอใช้ ตอนนั้นปิดทองมาทำ เอ โอ ยู กับมหาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีเขาก็บอกว่าควรจะใช้เป็นระบบไมโครกริดเป็นระบบแบบผสมผสานจะมีโซลาร์เซลล์จะมีเครื่องปั่นไฟสำรองอะไรเงี้ยพอทำแล้วเนี่ยมันไม่มีคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มีแต่อาจารย์แต่คนในพื้นที่เขายังไม่รู้รอบแรกก็ไปศึกษาดูงานที่เกาะเกาะจิกไปดูเออ work ดี ก็กลับมาส่งตัวแทนชาวบ้านสามคนแล้วก็อสพก็พวกผมเนี่ยสามคนไปหกคนกันไปเรียนที่ มหาลัยพระจอมเกล้าสอนพิเศษห้องแลบอีกห้องหนึ่ง จบปุ๊บนี่กลับมาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ทั้งหมดเลยกลับมาถึงก็ลงมือทำเลยประกอบตู้อะไรพวกนี้ขุดสายไฟร้อยสายไฟเข้าท่ออะไรพวกนี้ทำร่วมกับชาวบ้านทำสนุกเฮฮากัน คือตอนนี้เราตั้งเป็นกลุ่มบริหารจัดการน้ำก็คือเราให้ชาวบ้านเขาบริหารเองแต่ว่าในตัวเราเราจะช่วยดูในเรื่องของระบบไฟเอ๊ะตัวนี้สายไฟรั่วนะทำไมวันนี้ปั๊มไม่ทำงานมันไม่สูบน้ำอะไรเงี้ยเราก็ ต้องลงและพวกตู้พวกอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องมาดูทุกวันเพราะว่ามันจะมีพวกมดพวกจิ้งจกเข้าไปเข้าไปปุ๊บมันไปเกาะแล้วมันทำให้ไฟช็อต อืมถามว่ามันได้เยอะควบคุมทั้งสองหมู่บ้านเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ครัวเรือนที่ว่าได้รับประโยชน์เต็มๆครับทั้งน้ำเกษตรน้ำอุปโภคบริโภคก็ใช้กันทุกวันนะครับไปดูตามแปลงตามอะไรเขาก็ใช้น้ำตามปกติเห็นต้นไม้ต้นอะไรเขาก็รดน้ำทุกวัน ก็โตดีครับ อายุยี่สิบสองครับตอนนั้นทำมาสิบปีครับคือมันต้องเสียสละทั้งหมดเลยครับทั้งใจทั้งร่างกายคือเราต้อง พร้อม ที่ว่าจะเสียสละช่วงแรกๆปัญหาเจอเต็มๆเลยน้ำไม่พอน้ำไม่พอนี่แทบจะทะเลาะกันทุกวันเลยไปเจอแล้วก็ถ้าไม่ใช่ปัญหาเขาก็จะเขาก็ไม่บ่นคือปัญหาเขามีจริงเราต้องหาทางแก้ มันรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ทำให้มันดีได้นี่เราก็ภูมิใจจากที่เขาไม่มีมันกลายเป็นเขามีอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนแปลงเยอะครับทั้งสภาพการเป็นอยู่สภาพบ้านสภาพคนสภาพพื้นที่ จากที่หญ้ารกๆมันก็เป็นแปลงกล้วยแปลงทุเรียนไปหมดแล้ว ไม่น่าจะออกไปครับส่วนหนึ่งก็ไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่ข้างนอกถ้าไม่จำเป็นผมก็จะไม่ไปไหนเลย คือตอนนี้เห็นความยั่งยืนที่นี่เยอะ แนวทางที่จะไปต่อได้อีกไกล ผมดูแล้วอยากจะทำให้มันดีกว่านี้ คืออยากให้เด็กรุ่นหลังอย่าไปยึดติดกับอะไรบางอย่างที่มันไม่ยั่งยืนอะไรเงี้ยทำในสิ่งที่เราถนัด ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ มันทำให้เรายั่งยืนที่สุดถ้ามีที่ก็ ทำให้เต็มที่มันสามารถอยู่ได้คนที่เขายังลำบากอยู่แล้วก็ควรจะช่วย ผมเชื่อมั่นเศรษฐกิจพอเพียงครับ